สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับอาชิกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Archita Lifestyle ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยอย่างที่เห็นไปเลยนะคะว่าชิจะมาพูดถึงการแต่งกาย เจ็ดวัน เจ็ดลุคกันภาคที่ ห้า กันแล้วค่ะ ก็เดินทางมาอย่างรวดเร็วเลยนะคะสำหรับการแต่งตัวในสัปดาห์นี้ของชิจะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือลุคแรกสำหรับสัปดาห์นี้เลยค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์พอดีเลยนะคะ ชีจะต้องไปคุยงานที่ EVEANDBOY นั่นเองค่ะ ซึ่งเร็วๆนี้นะคะที่จะมีการเอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองไปขายที่ EVEANDBOY แล้ว ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปอุดหนุนกันด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยชีอยากจะแต่งโทนที่ดูหวานๆสักนิดนึงค่ะ โดยการแต่งหน้าโทนสีชมพูนะคะ แล้วก็ทาปากสีชมพูม่วงแบบนี้ ซึ่งชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่ใส่ง่ายๆ แล้วชีเพิ่งเจอเมื่อวานคือชุดนี้ชีมีตั้งนานแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็เลยกลับเอามาใส่อีกครั้งหนึ่งซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยสภาพฝนฟ้าอากาศไม่เป็นใจค่ะ คือฝนจะตกแล้วนะคะชีก็เลยอยากจะใส่เสื้อแขนยาวแบบนี้ เพื่อที่มันสามารถกันฝนได้ด้วยละค่ะ ซึ่งชุดนี้ก็ใส่สบายมากจริงๆ แล้วก็เป็นลุคที่ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะ และชีก็อยากจะหา prop ขึ้นมานะคะด้วยการเอาผ้าเช็ดหน้านะคะมาพันคอแบบนี้ แล้วก็ใส่กับต่างหูลายดอกแบบนี้ก็จะได้ลุคที่หวานสุดๆจริงๆค่ะ เนี่ยอาจจะเห็นสีของการแต่งกายของชีไปในทิศทางเดียวกันเลยนะคะ วันนี้คลุมโทนมากๆด้วยการใช้โทนสีเทาสีม่วงแล้วก็สีดำนะคะ เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยชีจะมีไปรับของนะคะ แล้วก็ไปอัปเดตเครื่องสำอางใหม่ๆของ Wet n Wild ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวค่ะ ก็เลยอยากจะแต่งหน้าให้มันดูแบบเป็นสาว fashionista นิดๆนะคะวันนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงเลยว่าชีพยายามหาชุดให้เข้ากับกางเกงตัวใหม่ของชีนะคะ เพราะว่าชีเพิ่งไปซื้อกางเกงตัวนี้มาเมื่อวานนะคะเป็นเขาดีไซน์ได้เก๋มาก เป็นเออกางเกงหนังนะคะ แล้วก็มันเหมือนว่ามันเป็นขาดขานะคะเอาเสื้อหนังแจ็คเก็ตสีดำนะคะมาคลุมไว้สักนิดนึงก็เป็นการผูกเอวไปในตัวก็ดูชิคๆไปอีกแบบนะคะแล้วก็เลือกใส่กับเสื้อยืดของ Marc Jacobs ตัวนี้นะคะ แล้วก็เก็บผมแล้วก็ใส่หมวกนะคะ ก็ใส่ accessory ขึ้นมาโดยการใส่ choker สร้อยคอนะคะ แล้วก็นาฬิกาแล้วก็ต่างหูด้วยค่ะ เป็นไงบ้างคะลุคในวันนี้ชอบกันไหมเอ่ย นะคะวันนี้เนี่ยชีต้องไปงานค่ะ เป็นงานนำเสนอสินค้าของ Shopee ค่ะ ก็เลยอยากจะแต่งตัวให้มันดูเป็นทางการขึ้นมาสักนิดนึงนะคะเลยซึ่งโทนการแต่งกายในวันนี้เนี่ยจะเป็นโทนสีขาวดำทั้งหมดเลยนะคะ โดยการใส่ choker สีขาวนะคะ บวกกับเกาะอกสีดำนะคะ แล้วก็กางเกงเอวสูงนะคะตัวนี้เป็นประมาณ ห้า ส่วนได้ค่ะ สีขาวก็จะเป็นแบบบานออกนะคะ โดยเลือกใส่กับรองเท้าส้นสูงค่ะ แล้วก็กระเป๋าวันนี้นะคะจะออกเป็นสีขาวเงินเงินค่ะ โดยที่วันนี้เนี่ย accessory ของชีทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะ โดยมีกำไลข้อมือสีดำแล้วก็นาฬิกาสีดำค่ะ แล้วก็เลือกใส่เป็นต่างหูเพชรนะคะเล็กๆ เพราะวันนี้เนี่ยชีถักเปียบริเวณด้านหน้านะคะเก็บผมให้มันเห็นผมที่ชัดเจนเวลาที่เราสื่อสารกับคนเนี่ยเขาจะได้เห็นใบหน้าของเราได้ชัดเจนเลยล่ะค่ะ กลับมาเจอกันในวันพฤหัสเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเห็นลุคชีดูแบบดำแดงดูเฉียวมากๆเลย เนื่องจากว่าชีจะต้องไปงานอีเวนต์ของ Too Faced นะคะ ซึ่งเขามีธีมว่าชิคนะชีก็เลยอยากจะแต่งตัวให้มันดูชิคขึ้นมานะคะด้วยการทาปากสีแดงแบบนี้จะบอกว่านานๆทีชีจะทาปากแดงนะคะเพราะว่าอยากให้มันตัดกับโทนสีเสื้อของชีในวันนี้ที่เป็นโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เน้น accessory ทั้งหมดเป็นโทนสีดำนะคะจะมีใส่แค่นาฬิกาแล้วก็เอ่ออันนี้นะคะเป็นผ้าคาดคอนะของ Issue นะคะ แล้วก็ผมชีวันนี้เนี่ยอาจจะเห็นว่าดูยุ่งเหยิงสักนิดนึงคือชีตั้งใจทำให้มันดูพองๆขึ้นมาหน่อยๆนะคะ มันจะได้ดูลุคแบบไม่ได้เรียบจนเกินไปค่ะแต่ว่าเสื้อของชีเนี่ยมีรูปแบบคล้ายๆชุดนอนนะคะเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยเทรนด์กลับมานะคะเป็นการใส่ชุดนอนประมาณนี้ แต่ว่าก็เป็นชุดนอนประยุกต์เนาะมันก็จะได้ลุคที่ดูใส่สบายๆเป็นผ้าเลยอนอย่างนี้นะคะสีดำแต่ว่า ความเก๋นะคะตรงที่ว่ากางเกงชีมันจะมีผ้าคาดสีขาวข้างๆตรงนี้ มันทำให้ดูแบบมีรูปร่างที่ดูเพรียวขึ้นด้วยแหละค่ะ เป็นไงบ้างคะลุคนี้ผ่านไหม ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับลุคที่ ห้า ของ week นี้ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยชิมีไปคุยธุระนิดหน่อยนะคะก็เลยแต่งตัวแบบชิลๆนะคะ วันนี้เนี่ยแนวทางในการแต่งตัวนะคะเป็นการผสมผสานกันระหว่างร็อกกับฮิปฮอปนะคะก็จะใส่แบบเสื้อ crop ลายทหารอย่างนี้นะคะกับกระโปรงหนังสีดำร็อกๆนะคะ แต่ว่าใช้ accessory ทั้งหมดเป็นสีเงินนะคะ แล้วก็ทาปากสีแซ่บๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากดู how to การแต่งหน้าลุคนี้เนี่ยมีด้วยนะคะ ก็ไปติดตามชมกันได้ที่ช่อง Archita Station ค่ะ แต่งตัวแบบง่ายๆ มั่วๆซั่วๆนะคะ บอกแล้วว่าแต่งตัวไม่ยากเลยค่ะ เราสามารถผสมผสานกันได้ถ้าเกิดว่าเราชอบอะไร แล้วหยิบสิ่งนั้นมาใช้รับรองว่ามันจะเป๊ะแน่นอนค่ะ จะไปไหนไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเกิดชิแต่งตาแน่นขนาดนี้วันนี้ชิจะไปถ่ายรายการนะคะ ซึ่งการแต่งตัวของชิในวันนี้เนี่ยจะเป็นลุคที่ดูไม่หวานเหมือนอาทิตย์ก่อนๆนะคะแต่ลุคนี้เนี่ยดูมีความเท่ขึ้นมานิดนึงนะคะโดยการใส่เสื้อ crop แบบนี้ แล้วก็เลือกใส่กับ choker นะคะ อันนี้มันเป็น choker สีฟ้า ซึ่งมันเป็นแบบ handmade นะคะคือแบบมีเหมือนแว่นตาจิ๋วคาดไว้นะคะ ก็น่ารักดีค่ะ ซึ่งชีซื้อที่งานชีสนะคะ แล้วก็ใส่กับนาฬิกานะคะแล้วก็ข้อมือค่ะ ส่วนกางเกงนะคะก็จะเป็นกางเกงยีนแบบเอวต่ำเลยนะคะ ซึ่งกางเกงตัวนี้เนี่ยมันเป็นกางเกงสีซีดนะของ Calvin Klein ใครดูเปิดกูกางเกงยีนไปก็พอจะคุ้นๆกับกางเกงยีนตัวนี้บ้างเนาะส่วนการแต่งหน้าวันนี้เนี่ยคือวันนี้นะคะที่อยากจะลองสีลิปใหม่ก็เลยพยายามแต่งหน้าทุกอย่างให้เข้ากับโทนสีลิปนี้นะคะจะเป็นสีลิปใหม่ของ Too Faced คือสวยมากมันจะเป็นสีชมพูตุนๆชอบแบบวันนี้หน้าเราดูแบบตุนๆละมุนละมุน วันนี้นะคะเป็นวันหยุดชิก็เลยมีนัดกับลิกะเพื่อนยูทูบเบอร์เนี่ยไปต่างจังหวัดกันนะคะไปชลบุรีใกล้ๆเนี่ยแหละแล้วก็วันนี้แดดร้อนมากนะคะชิก็เลยเลือกแต่งตัวชิลๆแบบนี้เลยนะคะซึ่งเสื้อตัวนี้เนี่ยมันเป็นเสื้อกล้ามเป็นลาย Donald Duck นะคะชิซื้อมาจากยูเนียนในราคาประมาณ สามร้อย ค่ะก็ใส่สบายดีมันคล้ายๆกับเสื้อบาสประมาณนั้นนะคะแล้วก็ใส่กับเป้นะคะอันนี้เป็นเป้ของเซอร์โบล่าบางทีแบบแดดร้อนแล้วก็ใส่แว่นก็ได้อ่าหรือว่าถ้าเกิดแบบเรารำคาญผมก็ทัดขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็ใส่กับต่างหูวันนี้เนี่ยในส่วนของ accessory ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโทนสีน้ำตาลทองนะคะเพราะว่าอยากให้ลุคมันเป็นไปในทิศทางเดียวกันก็คือสีเหลืองดำน้ำตาลนะคะประมาณนี้เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วเนี่ยสำหรับการแต่งตัว เจ็ดวัน เจ็ดลุคภาคที่ ห้า ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็ฝากกด subscribe ด้วย จะได้ไม่พลาดการแต่งตัวของชีใน อี พี ถัดไปค่ะ วันนี้ชีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย